ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ ก็สวัสดีกับบรรยากาศตอนแลงๆ นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาเลาะสวนฟักทองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนตุลานะคะ ปลายเดือนตุลาคม ฟักทองเพิ่นกะเริ่มงามแล้วนะคะ เริ่มงามเริ่มดำนะคะ พอดีช่วงหว่าง 2-3 มื้อก่อนนี่ ฝนตกลงมานะคะ แปลงนี้จะลงทั้งเบิดสองกระป๋องนะคะ สองกระป๋องที่แนมเห็นสีเขียวๆ นี่คือเป็นฟักทองเบิดเลยนะคะ จากคลิปก่อนๆ รอบก่อนๆ ที่เฮาไถทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกใหม่ก็เริ่มงามเริ่มได้ผลนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่นเริ่มห่าง เริ่มห่างออกนะคะ เริ่มทิ้งช่วงแล้ว กะเป็นช่วงของปลายฝนนะคะ ปลายฤดูฝนแล้วก็จะเข้าต้นฤดูหนาวนะคะ เพิ่นกะกำลังงาม อีกประมาณอาทิตย์ก็น่าจะเห็นดอกเพิ่นแล้วนะคะ ก็จะได้เริ่มผสม กะกำลังเขียวกำลังงามเลยนะคะ ที่เห็นเขียวๆ นั่นจะเป็นข้าวนะคะ ข้าวกะยังบ่ทันละแก่ ตัวนี้จะรองพื้นเป็นขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่กับปุ๋ย เครือเพิ่นกะยาวนะคะ ค่อนข้างยาว ค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ